สภาพไฟป่าที่ลุกลามในพื้นที่อย่างน้อยสามจุดในพื้นที่จังหวัดพะเยาตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้บริเวณเขตพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงหล่อหมู่ที่เก้าตำบลห้วยลานอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยายังคงทวีความรุนแรงและกินพื้นที่เป็นบริเวณกว้างและสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนเป็นสภาพไฟป่าที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดพะเยาและยังไม่สามารถเข้าไปดับไฟป่าได้ถึงแม้จะมีการประกาศห้ามเผาโดยเด็ดขาดแต่ยังคงมีไฟป่าเกิดขึ้นในพื้นที่หลายจุดโดยไฟป่าได้ลุกลามไปเป็นบริเวณกว้างและคาดว่าจะส่งผลกระทบต่อปัญหาฝุ่นละอองและค่าหมอกควันกลับเพิ่มสูงขึ้นอีกนอกจากนั้นไฟป่าดังกล่าวยังส่งผลทำให้พื้นที่ป่าไม้หลายร้อยไร่ได้รับความเสียหายและจนถึงขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สามารถดับไฟได้เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเป็นสภาพภูเขาที่มีความสูงชันรวมทั้งพื้นที่ป่ามีสภาพเชื้อเพลิงสะสมเป็นจำนวนมากในขณะที่หลายพื้นที่ก็ยังคงพบว่าไฟป่าเกิดขึ้นหลายจุดอย่างต่อเนื่องในเวลานี้ ปัณวิทย์ อยู่ดีรายงานจากจังหวัดพะเยา ที่โรงแรมดวงตะวันจังหวัดเชียงใหม่นายกฤษยามคงสตรีหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นายธกิจชื่นอิ่มกรรมการบริหารเครือโรงพยาบาลรามคำแหงนายแพทย์ดุสิตศรีสกุลผอ.โรงพยาบาลรานาเชียงใหม่ทันตแพทย์ศิระอันตกูลผอ.โรงพยาบาลเชียงใหม่รามนายวิชัยและดานฤสกุลชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพอำเภอจอมทองและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลรามคำแหงพร้อมด้วยโรงพยาบาลในเครือเดียวกันประกอบไปด้วยโรงพยาบาลสินแพทย์ในกทมโรงพยาบาลเชียงใหม่รามและโรงพยาบาลลานนาเชียงใหม่ได้ร่วมกันแถลงข่าวการจัดกิจกรรมปั่นสองน่องท่องอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์และโครงการรณรงค์ระดมทุนเพื่อผู้พิทักษ์ป่าครั้งที่สิบสองซึ่งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเป็นเจ้าภาพจัดร่วมกับสมาคมจักรยานเพื่อสุขภาพจอมทองในวันอาทิตย์ที่สิบมีนาคมที่จะถึงนี้ซึ่งในปีนี้ยังได้จัดโครงการรณรงค์ระดมเงินเพื่อสมทบทุนให้กับมูลนิธิผู้พิทักษ์ป่าไปพร้อมกันเพื่อเป็นโอกาสในการเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาให้มีส่วนร่วมแสดงน้ำใจในโครงการนี้ด้วยการสมทบเงินเข้าบัญชีเงินฝากซึ่งโรงพยาบาลรามคำแหงได้ดำเนินการเปิดไว้พร้อมกับมอบเงินทุนจำนวน หนึ่งล้านสองแสนบาทในช่วงเดือนที่ผ่านมานอกจากนี้สมาคมจักรยานเพื่อสุขภาพจอมทองก็ได้จัดเตรียมเงินส่วนหนึ่งไปสมทบทุนมูลนิธินี้เช่นกันเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่บรรดาเจ้าหน้าที่และลูกจ้างในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะเป็นผู้พิทักษ์ป่าที่ได้เสียสละอุทิศตนเพื่อการดูแลรักษาพื้นที่ป่าเขาและแหล่งต้นน้ำลำธารทั่วประเทศโดยไม่เห็นแก่ความยากลำบากทางด้านนายแพทย์ดุสิตศรีสกุลผอ.โรงพยาบาลลานนาเชียงใหม่ได้เผยว่าแม้จะได้เข้าร่วมสนับสนุนหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เป็นปีแรกแต่ทางโรงพยาบาลลานนาก็มั่นใจถึงศักยภาพและความพร้อมในการนำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ไปให้บริการโดยจะมีทั้งทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ไปประจำณที่ตั้งบริเวณจุดสูงสุดที่เป็นเส้นชัยซึ่งเป็นเป้าหมายที่บรรดานักปั่นมุ่งมั่นที่จะพิชิตให้สำเร็จโดยได้เตรียมแพทย์เวชศาสตร์การกีฬามาคอยดูแลรับมือเป็นพิเศษสำหรับกรณีที่อาจมีการบาดเจ็บตลอดทั้งเหตุฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นในวันจัดกิจกรรมนี้ทั้งยังได้ร่วมมอบเงินจำนวน สี่แสน บาทเพื่อสมทบทุนในครั้งนี้ด้วย สำหรับผู้สนใจมีส่วนร่วมในการสมทบทุนได้ที่มูลนิธิผู้พิทักษ์ป่าบัญชีธนาคารธนชาติชื่อโรงพยาบาลรามคำแหงเพื่อผู้พิทักษ์ป่าโดยนายแพทย์พิชยะสมบูรณ์ศิลป์และนายธกิจชื่นอิ่มประเภทออมทรัพย์หมายเลขบัญชี ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด โดยสมทบทุนได้ถึงวันที่ สิบ มีนาคมนี้ ทรงวุฒิ ทับทองรายงานจากจังหวัดเชียงใหม่ สืบเนื่องจากน้องอริสราวัยสามขวบกับพ่อที่โดนรถหกล้อชนควายและเสียหลักสลับข้ามเลนชนรถเก๋งที่พ่อขับมากับน้องดับสยองคารถส่วนคุณแม่และพี่ชายวัยห้าขวบอาการยังสาหัสและยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเหตุเกิดเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาบริเวณตรงข้ามโรงแรมกุ้งทองรีสอร์ทบ้านหนองนกเป็ดหมู่ที่หนึ่งตำบลสระนกแก้วอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดโดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่วัดหนองเป็ดนายละอองนาทมทองและญาติญาติหลังได้จัดงานบำเพ็ญกุศลศพสวดพระอภิธรรมหนึ่งคืนที่บ้านตามธรรมเนียมได้จัดพิธีฌาปนกิจศพคุณพ่อและน้องอริสราที่เสียชีวิตแล้วนายละอองนาทมทองคุณตาของน้องอริสราอายุหกสิบสองปีกล่าวกับทีมข่าวพร้อมร่ำไห้ว่ายังทำใจไม่ได้กระทันหันเร็วเกินไปเมื่อตอนกลางวันก่อนเกิดเหตุยังไกวเปกล่อมหลานอยู่ตื่นขึ้นมาหลานยังสั่งให้ตาเก็บของเล่นไว้ให้อีกด้วยอุบัติเหตุครั้งนี้ตนต้องสูญเสียบุตรเขยและหลานรักไปอย่างไม่สามารถกลับคืนมาได้จึงวิงวอนผู้ที่ขับรถทั้งหลายอย่าใช้ความเร็วอย่าแซงเส้นทึบปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดเพราะเมื่อสูญเสียแล้วชีวิตเอากลับคืนมาไม่ได้ ดำเนิน พรมไชยา รายงานจากจังหวัดร้อยเอ็ด
มันบ่มื้อนี้มันก็สิพากอีกอยู่
ครับมันต้องพลัดพรากแล้ว
ได้ เว้าแล้วก็ได้อ้ายบ่พากบ่ได้เลย สิเตียจั่งใด
ฝากเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยอ้าย
ครับ
ฝากเตือน
นี่ล่ะรถนี่ล่ะรถคันมันเปลี่ยนมาแล้ว เฮ็ดจั่งใดก็เอาไว้บ่ฟัง ขับรถก็ให้ระวังผู้ใดก็ได้ เกิดมาแล้วเอาคืนบ่ได้เสีย เฮ็ดหยังก็บ่คุ้มบัดนี้ล่ะ
แม่นเงินก็หมด
โอ้ยเงินก็เบิดคนก็ตาย
ชีวิตก็บ่
ชีวิตก็เบิดครอบครัวก็บ่มีความสุขความเจริญมันคิด มันสามปีสี่ปีนอนหลับบ่เจ้าว่า หลับตาลงก็มีแต่เดียวเทพเอ้ย
จากการกดดันและล่ากลุ่มคนร้ายที่รับบาดเจ็บที่หลบหนีการปะทะกับเจ้าหน้าที่ทหารพรานที่ สี่สิบหก บนเชิงเขาบ้านลาโละหมู่ที่ห้า ตำบลลาโละ อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสหลังจากเจ้าหน้าที่ได้วิสามัญนายมหามะมูละเสียชีวิตและตรวจยึดอาวุธปืน เอ็ม สิบหก อุปกรณ์ประกอบระเบิดที่พักและอุปกรณ์ยางชีพหลายรายการเมื่อช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ สอง มีนาคมที่ผ่านมาล่าสุดจากการสนธิกำลังของเจ้าหน้าที่ทหารพรานจำนวนสามชุดปฏิบัติการที่เข้าร่วมสนธิกำลังกดดันลาดตระเวนไล่ล่ากลุ่มคนร้ายที่ได้รับบาดเจ็บบนเทือกเขาตลอดทั้งคืนเมื่อถึงบริเวณเชิงเขาหลังหมู่บ้านชือกอหมู่ที่เจ็ดตำบลดุซงยออำเภอจะแนะซึ่งห่างจากจุดปะทะเมื่อวานนี้ประมาณสิบกิโลเมตรเจ้าหน้าที่พบกลุ่มคนร้ายหลบหนีไปอาศัยอยู่ที่พักชั่วคราวและเกิดปะทะกับเจ้าหน้าที่อีกครั้งเป็นเวลานานกว่าสามสิบนาทีแต่กลุ่มคนร้ายสามารถอาศัยความชำนาญในพื้นที่หลบหนีไปได้อีกครั้งหนึ่ง โดยในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าเป็นกลุ่มของนายอิสมาแอมานุผู้ก่อเหตุรุนแรงระดับสั่งการโดยเจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดของกลางได้เพิ่มเติมอีกหลายรายการประกอบไปด้วยที่พักชั่วคราวสองหลังซึ่งใช้ผ้าใบลายพรางทหารทำเป็นที่มุงหลังคาเปลสนามอาวุธปืนกระเป๋าเป้สะพายอุปกรณ์ประกอบอาหารข้าวสารพร้อมกับเสบียงอาหารจำนวนหนึ่งจึงได้ทำการตรวจยึดไว้เพื่อประสานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาทำการตรวจสอบอีกครั้งก่อนที่เจ้าหน้าที่ทหารพรานทั้งสามชุดปฏิบัติการได้กระจายกำลังการติดตามไล่ล่ากลุ่มคนร้ายหลบหนีต่อไปแล้ว นูอารีซายะยืริรายงานจากจังหวัดนราธิวาส